สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีซี้ตีสนิทกันอีกเช่นเคยนะคะ กับภารกิจตีซี้ตีสนิทกับเหล่าดาราศิลปินคนดังแบบใกล้ชิดจัดเต็มแบบ exclusive สุดๆ รายการของเราก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชม พร้อมเรื่องราวอัปเดตว่าเขากำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกวันเลยแหละค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Socialcam นะฮะ จะฝากถึงน้องแพรครับ น้องแพรหรือว่าแพรรี่พิงค์นะฮะ พอดีเมื่อวานเป็นวันเกิดเขาครับ พอดีเขาแบบงอนอะไรอย่างเงี้ย ว่าผมไม่มีของขวัญวันเกิดให้ จริงๆผมก็มีให้ ผมปรึกษากับ พี่แอร์บอลตลอดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากซื้อของให้ แต่ไม่มีตังค์ซื้ออะ <laughs> ใช้หนี้หมดแล้ว อยากจะทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะ ไปให้ตอนวันเกิดด้วย เพราะว่า คนให้เธอเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากให้มันเป็นวันที่ธรรมดาที่มันดูพิเศษดีกว่า เข้าใจปะ <laughs> ก็อยากจะฉลองวันเกิดอย่างนี้ด้วยกันตลอดไป แล้วก็ อยากจะให้ ใจเย็นๆอะไรเงี้ย อยากให้ใจเย็นๆ มีเหตุผลมากขึ้น ใช่ นี่อวยพรหรือบ่นวะเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละ ก็เนี่ย อยากให้เป็นของขวัญวันเกิด เล็กๆน้อยๆที่เราทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
Have you noticed? I've never been impressed by your friends from New York and London. But really, this all seems quite meaningless when I remember that you never.